แกนนำปล่อยบ้าไปคนเดียวแล้ว เก่าด้วย หมดแล้วไป หยิบมาหลังหลัง ไม่ใช่ว่าดุดันแล้วไปล้างทีมอื่นนะ ไม่ใช่นะ ประมาณว่าดุแล้วแม่งไปชี้หน้าทีมอื่น
ใจคอ
โอ้ยปัดออก ทิ้งปัดออกได้ไงวะพรุ่งนี้ ไม่น่าเชื่อ ทนไปเดต้น
โอ้โห ตรง
นู่นนู่นนู่น
ถ่ายไว้เปล่าถ่ายไว้เปล่า
นู่นดิ
ถ่ายไว้เปล่ากล้องกล้อง
เร็วดิ
ใจดีใจดีใจ
เอออย่างเงี้ยดีชอบ
ไม่ไม่ไปม้วนเอว